อันนี้คืออะไรครับอาจารย์
อันนี้เป็นประวัติของ
อ๋อคือ
ตาอ่อนคำเป็นขุดยุคแรกๆรุ่นแรกๆแล้วของเขาแร้งฮะ
ที่เขาขุด รุ่นแรก อ๋อโอ้
ชมรมของเรานะครับ
นี่
20 ปีที่แล้ว
จะได้ถ่ายรูปเป็น
20 ปีที่แล้ว
สุชาติด้วยนะครับรองสุชาติด้วย
ก็เป็นไม้ต่อไม้ใต้ดิน
ไม้ใต้ดิน
แล้วก็ต่อเขียง
ถ่ายรูปด้วยครับ
โอ้ต่อเขียงมา
เนี่ยกิ่งเล็กๆที่พี่โตโน่เห็นนะฮะ
ครับ
กิ่งเล็กๆนี้ที่เป็นยอดฮะคืออันนี้
ครับ โอ้ 20 กว่าปี
ลงมาถ่ายรูปทีแล้ว
20 กว่าปีฮะ
สวัสดีครับวันนี้ TONO Channel นะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่งานประกวดบอนไซตำบลเขาแล้งนะครับเป็นงานบอนไซที่
นะครับแล้วก็ให้พ่อเพชร เบาๆ มาทางนี้เลยมาทางนี้
จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับปีนี้ก็เป็นครั้งที่ 18 แล้ว
มานี้ เอาสักหน่อย
สวัสดีครับ
นะครับ
คือผมก็
ผมสวัสดีครับ
อันนี้เป็นงานประกวดบอนไซของเขาแล้งปกติมันมีทุกปีไหมครับอาจารย์
จิตใจผมมานั่งเฝ้าอยู่นี่ ผมชอบ
มีทุกปีฮะ
มีทุกปี
แล้วก็ของมากเลย
ทุกวันแรงงานจำง่ายๆเลย
อ๋อทุกวันแรงงาน
ทุกวันแรงงานแล้วก็
นะเดี๋ยว
เป็นงานประจำของพื้นที่ตรงนี้เลยพื้นที่ตรงนี้ฮะ
โอ้เมื่อคืนนี้
อ๋อก็จะมีทุกวันแรงงานนะครับอาจารย์
ใช่ครับทุกวันแรงงาน
ทุกวันแรงงานวันที่1
บอนไซของเรา
ทุกวันที่1
อ๋อ
นะครับก็
แรงงานวันแรงงานทุก
วัน
ท่านได้
วันที่ 1
แรงงานของเขาแล้ง
มา
พฤษภา
ของเขาแล้ง1 พฤษภา
สัมภาษณ์ อาจารย์เชงนะครับอาจารย์
ฮะครับผม
ที่นี่
เชงก็ได้
นี่คือสโลแกนงานเลยครับอาจารย์
ฟังแปลเพลงได้หรือเปล่า
สโลแกนคือเป็นสโลแกนของพื้นถิ่นตรงนี้เลย
พื้นถิ่น
เพราะว่าเขาแล้งเราถือว่าเหมือนเป็นชุมชนเป็นหมู่บ้านที่
ถ้าฟังผมไม่เอา
อ๋อ
หาโครงสร้างให้กับนักเล่นทั่วประเทศมาอย่าง
ครับตอน
ทั่วประเทศ
ยาวนาน
นี้ก็
คือออกจากที่นี่เลย
ทำการ
คือเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2510 อ่ะ
ถ่ายสดอยู่นะครับ
2510
ครับในการ
บอนไซ
ขุดโครงสร้าง
นะครับสวัสดีครับ
หา
อ๋อ
นี่นะ
ต้นไม้หาโครงสร้างให้กับนักเล่นทั่วไป
ถ้าเข้าเลย นะ
อ๋อ
โดยเฉพาะกลุ
กาแฟนะกาแฟมี
่มพื้นที่คนกรุงเทพอันนี้คือจากข้อมูล
ครับ
นะครับน้าอามก็ชมรม
ของอาจารย์รุ่นเก่าที่ท่าน
ครับ
อาจารย์อามของเรา
บอกไว้
ครับ
นะฮะตั้งแต่ปี 2510
ก็ได้มาด้วยนะครับ
อ๋อ
ขุดมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี่แหละฮะ
ชมรมเขาแรงนะครับ
จนถึงปัจจุบันเลย
ถึงปัจจุบันฮะ
ตอนนี้ไม้ก็
ก็
อ๋อ
เขาบอกว่าในพื้นที่นี้เขาบอกเขาเหมือนเป็นมือปืนในการหาต้นไม้
มาอีกแล้วนะครับไม้ของชาติ นะ
อ๋อเป็นมือปืนเป็นนายพรานเป็นพรานอ๋อ
เป็นเหมือนเราเป็นนักล่าต้นไม้อย่างเงี้ยฮะแล้วก็เลยเป็นสโลแกนบอกว่า
อ๋อ
ตำบลเขาแล้งนะฮะถิ่นพรานบอนไซร้อยล้าน
ติดประมาณ100 ล้าน
ก็สูญเสียทั้งคู่
ร้อยล้านนี่คือขุดมาตั้งแต่
นะครับเพราะว่า
60 ปี
กำลัง
มูลค่าแต่ผมว่าน่าจะ
ที่แล้วนะฮะ
สัมภาษณ์อยู่
เกินแล้วนะถ้าขนาดนั้นแล้ว
คิดว่านะคิดว่า
อ๋อ
ฮะฮะเนี่ยก็เรียกว่าเป็นจุดแข็งเลยครับแล้วก็เป็นตัวจริงเลยครับของประเทศไทย
โอ้โห นี่ครับ ประเทศไทย
ในพื้นที่ตรงนี้ที่หาโครงสร้างให้กับนักเล่นมาอย่างยาวนานนะครับ
อ๋อ นี่ครับ
แล้วแถมโครงสร้างเนี่ยที่มีคุณภาพเนี่ย มาจากพื้นที่ตรงนี้เยอะเลยครับค่อนข้างเยอะ
มาจากที่ตรงนี้
วัดสุพรรณเลย
อันนี้คือไม้จากสวนฟูจิเมะ
มารับก่อน
ใช่ครับใช่
ตอนนี้ด้วยตอนนี้ผมครับ
อาจารย์เอามาโชว์ อันนี้ตอเขาได้มาจาก
ครับ
นะครับมารับแล้วก็สุชาติอ่อนคำด้วยมารับที่เราเขา
ได้จากพื้นที่ตรงนี้เลยฮะเนี่ยฮะ
อ๋อนี่โอ้โห
สนับสนุน ชมรมของเรานะครับจะ
นี่
20ปีที่แล้ว
ได้ถ่ายรูปเป็น
20 ปีที่แล้ว
สุชาติด้วยนะครับรองสุชาติด้วย
ก็เป็นไม้ต่อไม้ใต้ดิน
ไม้ใต้ดิน
แล้วก็ต่อเขียง
ถ่ายรูปด้วยครับ
โอ้ต่อเขียงมา
เนี่ยกิ่งเล็กๆที่พี่โตโน่เห็นนะฮะ
ครับ
กิ่งเล็กๆนี้ที่เป็นยอดฮะคืออันนี้
ครับ โอ้ 20 กว่าปี
ลงมาถ่ายรูปทีแล้ว
20 กว่าปีฮะ
ถ่ายรูปได้เลย
ครับ
ครับ
นายก
เริ่มเลี้ยงจากปี 2545
นายกห้อง นายกเข้าไป
2545
ครับเดือน
เข้าไป
ปีนี้
ธันวา
ที่
66โอ้21 ปีแล้ว
21 ปีฮะ
โอ้โห
ครับก็เรียกว่าเป็น
ก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยที่มาช่วยชม
ไม้พื้นที่คนเขาแล้งขุด
อ๋อ
ครับเป็นโครงสร้างของคนเขาแล้งขุด
นะครับ
ครับ
แล้วเขาก็พิเศษก็คือขุดแล้วก็
จิมมี่ใช่ไหม
ต้นไม้แข็งแรง
จิมมี่ใช่ไหม
อ๋อ
จิมมี่
ส่วนใหญ่มืออาชีพไง
คือมีรากมีอะไร
บอนไซ นะครับขอบคุณครับ
มีรากมี
พร้อม
ขอบคุณครับ
โครงสร้างที่เอามาตั้งต้นเลี้ยงแล้วมันจะง่าย
โอ้
อ๋อ
ครับเพราะมันสำคัญ
อัศจรรย์มากคือ20 กว่าปีจากตอนิดเดียว
20 กว่าปี เนี่ยเราเลี้ยงพี่โตโน่ลองดู
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลย
ครับ
เนี่ยสองรูปนี้จะเทียบขนาดยอด
นะครับ ตอนนี้ท่านก็ได้มา
อ๋อนี่คือมียอดขึ้นไปแล้ว
ก็ใหญ่ละ
ช่วยชมรม
อันนี้ 2
ครับ
บอนไซตำบลเขาแร้ง
ปี
ครับ
ของเรานะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียว
2ปีก็ใหญ่นะฮะ ใหญ่แล้วเราก็ตัดทด ทำสัดส่วน
นะครับ ขอขอบพระคุณครับ
อ๋อ
คือบอนไซไม่ต้องทำสัดส่วนไง
ครับ
มันช้าตรงนี้ฮะ
นะครับภูมิใจ
อืม
ครับอ่าฮะประมาณนี้ฮะ
ไทยเบอร์ 9 นะครับคุณ
สุดยอด
เนี่ยก็
นี้จบสมบูรณ์แล้วครับอาจารย์
ไพ
ฮะใช่ฮะเลี้ยงเป็น
ผู้พันไพวันนะครับ
รายละเอียดแล้วก็เป็นไม้
ท่านก็ได้เชิญมาชม
เต็มฟอร์มก็คือมีเอาลายปุ๊บเนี่ยสมบูรณ์แล้ว
ครับสวัสดีครับภูมิใจไทย
อืม
ครับผมสังเกตกิ่งก้านดูฮะจะไม่มีร่องรอยอะไรเลย
ตอนนี้ นะครับท่านก็ได้มา
อ๋อครับ
นะฮะ
ไม่มีรอยตัดไม่มีอะไรเลย
งานประกวดบอนไซตำบลเขาแร้ง
มี ครับเพราะเรารักษาให้แผลเนี่ยหายสนิทเนี่ยอย่างนี่คือเป็นกิ่งที่เลี้ยงใหม่
นะครับ ดูไม้หลากหลาย หลายที่เลยนะครับ
มีโคนใหญ่ปลายเรียว
ไม้หลาย
ครับ
ฮะเราเลี้ยงให้โคนใหญ่ปลายเรียว
อย่างนะครับ
ครับ
แล้วก็พวกรอยลวดเนี่ยเราจะไม่ให้มี
ก็ ครั้งนี้เป็นครั้งที่
อืม
มันก็เลยดูเป็นธรรมชาติมาก
18 นะครับท่าน
ครับ
ไพวัน
อ๋อ
ฮะ
ครับ
ครั้งที่ 18
โอ้สุดยอดสุดยอด
คน
ก็ยกเว้นที่ช่วงโควิด
เขาแล้งไปเห็นคิดว่าเป็นไม้กิ่งจากป่า
นะครับ
อ๋อ
ได้มาอย่างนี้จริงๆไม่ใช่
ไม่ใช่ <laughs> โอ้สุดยอด
เลี้ยง <laughs> นะฮะเลี้ยงมา20 ปี
นี่ครับเลี้ยงจากนี้ครับ
ได้ครับ
ครับ
แล้วอันนี้คืออะไรครับอาจารย์
อันนี้เป็นประวัติของ น่าจะเป็นลุงตานะฮะผมไม่แน่ใจลุงตาอ่อนคำเป็นขุดยุคแรกๆรุ่นแรกๆนะของเขาแล้งฮะเนี่ยประมาณปี2510
อ๋อคือ ที่เขาขุด รุ่นแรก อ๋อ ครับ โอ้โหยังมีลูกอยู่เลย
ครับยังมีรูปนี้ลูกหลานนำมาโชว์ เพราะเขาถือว่า
อ๋อ
คุณประโยชน์ที่แบบรุ่นพ่อรุ่นปู่ได้สร้างเอาไว้เนี่ย
ทำไว้ให้สร้างไว้ให้
ก็เลี้ยงดูสร้างอาชีพมาจนถึงทุกวันนี้เลย
ครับก็ขอขอบพระคุณ
จนทุกวันนี้เลยผ่านไป
เนี่ยครับนี่
ท่านผู้พันไพวันนะครับเบอร์9ภูมิใจไทยนะครับท่าน
กี่ปีแล้วนะครับอาจารย์ คือ
2510 56
ได้มา
โอ้
ปีเกือบ 60
ดู
คือเขาอาชีพนี้อย่าง
ปีแล้ว
บอนไซ
เดียว
อาชีพนี้ครับ
งานประกวดบอนไซของเรา
ขุดไม้ขาย
นะครับ
ใช่ใช่
ส่งลูกเรียนจนจบ
ก็ได้เข้ามาใน
ใช่ใช่
อย่างนั้นเลย
สนับสนุนเบอร์ 9นะ
ใช่ใช่
โอ้
ครับ
นี่ฮะเป็นอย่างนั้นครับเป็นอย่างนั้นครับ
สุดยอดสุดยอด
ภูมิใจไทยเบอร์ 9
ครับ
<laughs> ก็
นะครับสำหรับพี่น้องก็
นี่ก็เป็นไม้ที่เราสะสมไว้
ครับ
ทุกท่านนะครับ
ครับเพื่อที่จะ ให้เป็นไม้
ท่านก็ได้มาดูแล
เป็นสัญลักษณ์ครับ
เป็นสัญลักษณ์
ในงาน
สัญลักษณ์ว่า
อันนี้
ประกวดบอนไซของเรานะครับ
เป็นไม้เก่าแก่แล้วก็มันเริ่มต้นด้วยคนพื้นถิ่น
อันนี้
แล้วก็
ครับอันนี้ถ้าคนอยากไปดูก็ไปดูที่
ครับ ที่สวนฟูจิเมะอยู่อำเภอเมืองนครปฐม
สวนฟูจิเมะ อ๋อ
ครับผม
ครับโอเคครับ
อ่าฮะ
นี่ก็เป็นคร่าวๆประวัติ ของ ความเป็นมาของงานประกวดแล้วก็บอนไซเขาแร้งของเมืองไทยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับก็ผมคิดว่าสโลแกนเนี่ยเหมาะสมกับพื้นถิ่นตรงนี้ฮะ
เหมาะสุดแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้ของผมฮะครับผมฮะ เป็นไม้ตอจากราชบุรีผมเลี้ยงมา21ปีฮะ
ก็เป็นบรรยากาศในงานนะครับบรรยากาศในงานโอ้โหไม้เยอะมากนะครับ
เรียนเชิญมาทุกมาลงทะเบียนก็ได้เลยนะครับทุกตำบลนะครับ
เดี๋ยวรายละเอียดแต่ละต้นเดี๋ยวผม
ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนท่านผมประชาสัมพันธ์ให้ท่านทราบแล้ว
รอชมอีกในคลิปอีกทีนะครับอันนี้ก็ให้ดู
นะครับเพราะว่าปิดเวลารับสมัครไม้บ่ายโมงนะครับ
เป็นแนวทาง เป็นนะครับประวัติความเป็นมาของ
เป็นต้นตอนนี้ คณ อาจารย์เพลงของเราจะลงมือสาธิตต้นไม้เพื่อตกแต่ง
ของบอนไซเขาแร้งนะครับเดี๋ยวเราก็จะ เข้าไปดูสาธิตการทำต้นไม้แล้วนะครับโอเคครับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ
ในอุปมาจากป่า นะครับ